ครับ
Congratulations จ้ะเรียนจบแล้ว
ขอบคุณมากเลยครับผมก็อ๋อโอ้มีมีสงครามด้วย มีสงครามนะครับอ๋อก็ดีใจครับว่าวันนี้จบแล้วนะครับผมก็ตลอด สี่ ปีที่ผ่านมานะครับผมก็ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยแหละนะครับผมตั้งแต่ปีหนึ่งเลย
สาหัสสากันยังไงบ้าง
สาหัสยังไงบ้างก็ในในช่วงที่แบบว่าการ manage นะครับในช่วงนั้นบางทีเราแรกๆเรายังแบบปรับตัวปรับตัวยากเหมือนกันตั้งแต่ตอนที่คือผมอะเข้าวงการประมาณปีสองเราเริ่มทำงานเต็มๆประมาณปีสองครับแต่ว่าเราก็แบบผมทำงานธุรกิจอยู่แล้วแหละตั้งแต่ตอนปีหนึ่งใช่ครับก็ธุรกิจเราเรายังพอแบบว่าระหว่างเรียนมีแบบว่าพักเบรกมีทำได้แต่วงการบันเทิงไม่ได้เราจะต้องไปอยู่ในกองถ่ายครับเราจะต้องไปอยู่ตามอีเวนต์ต่างๆเราก็มีการจัดการครับแรกๆก็อาจจะยังแบบปรับตัวไม่สามารถที่จะแบบว่าเอ้ยเราเราต้องอ่านหนังสือด้วยนะเราต้องทำกันนี้ตรงนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ ก็ช่วงแรกๆปรับตัวครับจนจนผ่านมาเรื่อยๆเราเริ่มปรับตัวได้ปรับตัวได้ผมผมก็ไม่เน้นเลยว่าเรียนคือเรียนเลยงานคืองานเลยทุกอย่างก็ออกมาแบบ perfect ครับจนแบบว่าเราก็ตั้งใจทำทุกอย่างครับในทางด้านเรียนเองแล้วก็ในทางทั้งวงการบันเทิงเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเล่นละครเองร้องเพลงหรือว่างานต่างๆจนนะครับจนเราวันนี้ครับก็สำเร็จแล้ว
มาถึงวันนี้ก็ชื่นอกชื่นใจไปเลย
จบแล้วครับ
หาย
เนาะ
ชื่น
เหนื่อย
เออ
ใจครับจริงๆจริงๆผมอะ เด็กๆผมเคยคิดคิดอย่างนี้ด้วยนะคุณด้วยความว่าเราเราพยายามทำงานตั้งแต่เด็กทำงานแต่เด็กแล้วผมรู้สึกว่า เราไม่ต้องเรียนจบนะครับเราก็จะสามารถเป็นเศรษฐีได้นี่นะครับคิดตอนประมาณป สี่ เพราะตอนนั้นขายสติกเกอร์ได้แล้วประมาณแบบประถมขายสติกเกอร์ได้ละแผ่นละสองบาทอะไรเงี้ยลูกเม็ดละบาทนึงอะไรเงี้ย
เออ
เอาแบบของที่บ้านมาขายแล้วไม่คืนทุนที่บ้านนะครับอย่างที่เคยเล่าให้ฟังไปนะครับก็ก็รู้สึกว่านี่เราจะเป็นเศรษฐีได้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเรียนจบก็ได้เราคิดในวัยเด็กนะครับเราได้อากงครับอากงก็สอนคืออากงผมอะ
เออ
ตอนเด็กๆอยากเรียนมากแต่ด้วยความว่าทางครอบครัวครับนะตอนนั้นยังแบบว่าเป็นเหมือนแบบคนลูกคนจีนครับคนจีนมามาแล้วก็เสื่อผืนหมอนใบ แล้วอากงไม่มีโอกาสได้เรียนเพราะต้องส่งน้องๆเรียนอากงก็พูดผมมาคำนึงแบบเล่าเล่าตอนนี้ประมาณนี้ให้ฟังแต่จริงยาวกว่านี้เยอะเลยครับว่าแบบว่าอยากให้ผมแบบตั้งใจเรียนผมแบบถ้าอยากเรียนก็เรียนไปเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวกงส่งเองอยากหยุดเมื่อไหร่ก็บอกอยากไปต่อเมื่อไหร่ก็บอกแต่กงอยากให้เรียนไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะรู้สึกว่าเราแบบพอใจ เนี่ยครับมันเป็นแรงบันดาลใจจนถึงวันเนี้ยแล้ววันนี้เราเอาเรียนจบแล้วครับ
ก็เลย
กงผมเป็นคนไม่ค่อยยอมออกออกจากจังหวัดตราดเลย เป็นความดีใจมากคือชวนกงมาแฟนมีตนะครับทุกปีกงไม่มาเลยนะครับเพราะกงไม่ชอบเดินทางนะครับแต่ว่าเดี๋ยวใช่ครับเศรษฐศาสตร์ครับเดี๋ยววันที่สิบเจ็ดนี้
กระซิบดังเลย
สิบเจ็ดนี้ครับเดี๋ยวกงก็จะมาด้วย
อัปเดตอ่า
เออ
กงอยากมาเห็นคือไม่เคยเห็นกงเอ่ยอย่างนี้ด้วยนะว่า
อยากมา
กงโทรไปบอกนะว่า แบบน็อตน็อตพาเตี่ยไปหาหลานหน่อยสิเตี่ยอยากถ่ายรูปกับหลาน
อืม
ดีใจมากตั้งแต่ยังอุ๊ยอุ๊ยขอโทษครับขอโทษครับตั้งแต่ตั้งแต่ยังยังไม่ได้นี่เลย
ครับ
ติดยังไงฮะเนี่ย
หนีไปเลย
หนีบเลยลูกหนีบเลย
อ๋อหนีบเลย
ก็ด้วยความที่เราเหมือนชอบทำธุรกิจแต่เด็กมันก็เลยทำให้เราเลือกเรียนทำเศรษฐศาสตร์ด้วยปะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
ด้วยครับจริงๆจริงๆแรกๆเลยครับเข้ามาวงการการเรียนก่อนเลยนะฮะที่จะเข้ามหาลัยคือเป้าหมายคือตอนแรกจะมามาทางแพทย์เลยทางแพทย์ทันตะอะไรเงี้ยครับผมก็มีโอกาสสอบอะไรแล้วแหละแล้วก็เหมือนกับมีการผันเปลี่ยนรู้สึกว่าไม่ใช่ทางของเราอะไรเงี้ยครับผมก็มาทางวิศวะอะไรอย่างงี้ก่อนก็ติดนะครับสอบติดแล้วก็ไม่ได้เรียนเหมือนกันจน
อืม
อืม
กระทั่งรู้สึกว่าผมผมก็ทำธุรกิจอย่างงี้นี่แหละไปช่วยงานตั้งของรุ่นพี่ตั้งแต่วัยมัธยมขอเขาไปฝึกงานขอไปฝึกงานแล้วเรามันทำให้คนพบว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่เรารักที่สุดมันคือตรงนี้
อืม
ใช่
อยากรวย
กับประประจวบเหมาะช่วงนั้นเข้าวงการบันเทิงรู้สึกว่าผมอยากทำวงการบันเทิงอยากทำธุรกิจก็เลย
อืม
บอกกับตัวเองว่าถ้าทำวงการบันเทิงทำให้ถึงที่สุดถ้าทำธุรกิจทำให้ถึงที่สุด
อืม
พอวันนึงมีจังหวะและโอกาสนะครับก็พยายามทำทุกอย่างถึงที่สุด
อืม
จบมาเกรดเป็นที่น่าพอใจไหม
ครับ เป็นที่น่าพอใจครับใช่เป็นน่าพอใจก็ไม่คาดคิดเหมือนกันตอนแรกนึกว่าเกรดเราจะประมาณแบบว่าด้วยความแบบช่วงช่วงแบบเข้าวงการใหม่ๆนะครับปรับตัวไม่ได้จริงๆเกรดตกมากๆลงไปแบบหลายจุดเลยนะครับพออันนี้จบมาเออโอเคเป็นที่น่าพอใจนะครับผมแต่ว่าด้วยความว่าเราเรามีมีทำงานต่างประเทศด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเราพอใจนะกับกับตรงนี้ที่บางช่วงที่เหมือนกับว่าขออาจารย์ด้วยทำด้วยอะไรเงี้ยกับเกรดตรงนี้เรารู้สึกว่าเราพอใจเกินคาดครับที่ตั้งตั้งเป้าหมายไว้
บอกได้ไหมเท่าไหร่ บอกได้ไหมคะ
อืม
ครับ
บอกได้ไหม
บอกได้ไหม
เลยเลยเลขสามมาครับ
อ่
อ่าโอ
ใช่เพราะ
า
เค
ผมตั้งเป้าไว้ว่าจบไม่อยากให้ต่ำกว่าสามแต่พอเลยมาเราก็รู้สึกว่าโอเคเลยเลยมาไกลอยู่
อ่า
<laughs> นะครับใช่
อืม มีมีจะเรียนต่อไหมอยากเรียนต่อไหม
เรื่อง แผนหลังจากนี้
จริงๆผมผมมีดูดูครับเป็นทั้งคอร์สที่แบบว่าสามารถที่จะแบบเอ่อ work งานไปด้วยได้แล้วก็เหมือนกับว่าทำแบบว่าวงการบันเทิงไปด้วยได้ตรงนี้ใช่ไหมครับก็ดูอยู่เหมือนกันปอโทบางสาขาให้เรารู้สึกว่าเราอยากเติมเต็มแต่จริงๆส่วนตัวผมอะครับผม
อืม
take คอร์สเป็นคอร์สแบบสั้นๆสามเดือนเออหรือว่าอาทิตย์หนึ่งหนึ่งอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็นหลายชั่วโมงสิบหกชั่วโมงอะไรเงี้ยอยู่แล้วส่วนตัวผม
อยู่แล้ว
take คอร์สเกี่ยวกับ business ตลอดเวลาอยู่แล้วครับ
อืมต้องพักก่อนต้องต้องพักก่อนป่ะหรือว่าต่อเลยที่ที่ดูไว้
ใช่ครับ
ขอลุยงานก่อนเลย
อืม
น่าจะน่าจะทำตอนนี้น่าจะขอลุยงานก่อนครับแต่ถ้าเป็นปอโทจริงจังเนี่ยมันจะมีเวลากำหนดในการที่ต้องทำให้จบใช่ไหมครับก็เลยก็เลยเดี๋ยวดูก่อนแต่ว่าตอนนี้ยังเติมเต็มความรู้ครับด้วยการว่าเรียนในพวกของแบบว่าคอร์ส
อ่า
business ต่างๆอยู่แล้ว
อืม
ก็จะอาจจะเรียนคอร์ส business พวกนี้ไปเรื่อยๆก่อนอันนี้ก็จะเป็นใบ certificate ที่เราได้เรื่อยๆอยู่แล้วเราทำเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นแบบว่าเออปริญญาอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราน่าจะดูกันอีกทีหนึ่งครับ
อย่างวันนี้แฟนๆจัดงาน
ใช่ครับ
ดีให้เป็นยังไงบ้าง
วันนี้ดีใจมากครับพี่ๆแฟนคลับแบบจัดงานให้วันนี้เป็นแบบงานแบบว่า congratulation ที่แบบว่าเป็นบัณฑิตใหม่ป้ายแดงนะครับผมก็จริงๆเรียกว่าป้ายแดงไหมจบมาปีครึ่งแล้ว <laughs> นะครับผมแต่ว่าเพิ่งได้รับครับผมก็ดีใจครับจริงๆต้องขอบคุณพี่ๆแฟนคลับชาว
อืม
MingEr ทุกคนเลยผมแบบบอกตลอดเลยว่าผมโชคดีมากที่ผมมีทุกคนผมโชคดีที่แบบว่าทุกคนแบบมอบความรักให้แล้วแบบผมก็โชคดีที่แบบว่าผมได้ส่งความรักกลับไปหาทุกคนจริงๆต้องขอบคุณทุกคนมาก
เห็นวันนี้อืมเห็นวันนี้มีแฮชแท็กที่น่ารักน่ารักด้วยสำหรับเรากับแฟนคลับในวันนี้
ครับ ใช่ครับจริงๆตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อืม
ทั้งวันนี้แล้วก็เมื่อวานเป็นคอนเป็นแบบเหมือน congratulation อะไรเงี้ยยินดีด้วยอะไรเงี้ยก็น่ารักครับพี่ๆทุกคนเล่นแท็กผมเข้าไปนั่งอ่านสนุกสนานกันเพราะเมื่อวานจริงๆที่ทางมสวมีแบบซ้อมรับปริญญาแบบรอบแรก ซึ่งพอเราไปรอบแรกปุ๊บมันเลยทำให้แบบว่าเราเห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วแล้วก็มาวันนี้ต่ออะไรเงี้ยใช่น่ารักมากครับต้องขอบคุณทุกคนจริงๆ
เห็นเมื่อกี้เดินผ่านเหมือนไม่ได้มีแค่แฟนคลับชาวไทยมีมี
ใช่ครับมีแฟนคลับแบบชาวต่างประเทศมาด้วยใช่ครับผมมีหลากหลายประเทศเลยนะครับก็ยังยังไม่เห็นมากแต่ตอนนี้เห็นคุณแม่ถ่ายรูปอยู่ <laughs> มองมาเห็นคุณแม่
ได้เดินได้เดินดูงานยังแบบเป็นยังไงบ้าง
ยังเลยครับผมยังไม่เดินดูเลยผมผมแบบว่าเพิ่งถึงไม่นานเองอะไรเงี้ยเขาก็เอาผมไปอยู่ในห้องนั้นก่อนนะครับแล้วก็มีของกินมากมายให้ผมนะครับเลือกสรรนะครับสนุกกับของกินมากเลยครับกินไม่หยุดเลยนะครับ
อืม อย่างวันนี้จะมีกิจกรรมอะไรร่วมกับแฟนคลับบ้างครับ
มีเยอะเลยครับมีอย่างอย่างน้อยๆเรามีถ่ายรูปมีแบบเออกิจกรรมที่เล่นเล่นนู่นนี่นั่นกันหน่อยๆแหละนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับผมสร้างความสนุกกันแล้วก็อยากจะถ่ายรูปทุกคนหนึ่งต่อหนึ่งใช่จริงๆหลายๆคนก็ถามเหมือนกันว่าทำไมคือผมมาเลือกอยากจะจัดจัดงานเนี้ยตั้งแต่คุยกับคุยกับว่าพี่พี่เชนก่อนแล้วแหละที่ผู้จัดการว่าแบบว่าอยากจะจัดอันอันนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เป็นประจวบเหมาะพอดีครับว่าผมอะอยากแบบคือถ้าเกิดสมมติว่าอยู่ที่มอเนี่ยบางทีแบบญาติพี่น้องมา
อืม
เพื่อนๆมาอะไรเงี้ยคือผมแบ่งเป็นวันเลยนะอย่างวันก่อนเป็นเพื่อนผมวันให้เพื่อนให้เพื่อนเลย
อืม
เพื่อนทุกคนล็อกไว้ครอบครัวผมเดี๋ยวไปวันที่สิบเจ็ด
อืม
ใช่ที่เป็นวันรับจริงเดี๋ยวทายกับปริญญาเลย
อืม
วันนี้จะเป็นวันที่ผมให้กับแฟนคลับเต็มๆผมอยากให้แต่ละวันครับคือเราไม่สามารถเจอทุกคนได้แต่จะทำให้วันนี้มันเจอกับทุกคนได้มากที่สุดวันนี้ก็เลยอยากให้เป็นวันของพี่ๆแฟนคลับชาว MingEr ทุกคนครับ
รู้สึกไงบ้างที่เหมือนเขาอยู่กับเราตั้งแต่วันแรกจนถึงวันที่เราเหมือนประสบความสำเร็จในชีวิตเขาก็มาร่วมแสดงความยินดี
ผมรู้สึกว่าผมจะพูดตลอดว่าเราอยู่กันเป็นครอบครัวที่ชื่อว่า MingEr ครับวันนี้ครอบครัวเราเรามีทั้งอาจจะโตขึ้นหรือว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยมีมีครอบครัวที่บางคนอาจจะมีภารกิจอะไรก็แล้วแต่ผมรู้สึกว่าวันนี้ครอบครัวเราโตขึ้นนะครับแล้วผมผมรู้สึกผมผมเป็นเป็นบุคคลที่รวมครอบครัวดีกว่านะครับเราเป็นคนที่รวมครอบครัวแล้วเราเราแบบได้โตไปกับทุกๆคนทุกๆคนได้ได้แบบว่าเห็นพัฒนาการของเรารู้สึกแบบว่าในแต่ละอย่างดูเราทำแต่ละสิ่งที่ทั้งดีบ้างถูกบ้างไม่ดีบ้างผิดบ้างอะไรเงี้ยแล้วมันเป็นการเรียนรู้อะครับจนมันวันเนี้ยมันมันผมยังรู้สึกเรายังไม่โตขนาดนั้นนะแต่ว่ามันเป็นการเรียนรู้ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นเราได้โตมากขึ้นแล้วผมก็เชื่อว่าในพี่ๆแฟนคลับครอบครัวผมก็ได้เรียนรู้ในสิ่งที่ผมเรียนรู้เหมือนกันรวมถึงในสิ่งที่หลายๆคนแบบว่าเรียนรู้ผมก็ได้รู้จากเขาเหมือนกันบางอย่างครับบางทีผมแค่เข้าไป Twitter อะผมก็ได้เรียนรู้จากอะไรหลายๆอย่างแล้วอะโดยที่แบบว่ามันมันอาจจะหาไม่ได้ถ้าแบบเราไม่ได้อยู่ในครอบครัวนี้เราไม่ได้เจอกันในเวลานี้ซึ่งวันนี้นี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่ผมรู้สึกว่าเราโชคดีมาก
และซาบซึ้งใจเบอร์ไหนที่เขายังอยู่กับเรา
ครับ อ๋อจะเรียกเบอร์ไหนดีจริงๆมันมันเป็นสิ่งที่มันมีความสุขมากครับผมเอาตรงๆแบบทุกครั้งที่ท้ออ่ะถ้าไม่มีแฟนคลับผมก็ไม่รู้ว่าเราจะผ่านทุกครั้งที่ท้อเราจะผ่านทุกครั้งที่เรารู้สึกว่าแบบเราต้องการกำลังใจไปยังไงแต่เนี่ยมันหันหลังไปมันมีรูปทุกคนตลอดเวลาเลยครับมันมีความสุขมันมีความรักของทุกคนรออยู่
อืม
เนี่ยครับทุกอย่างมันมันเกิดมันเกิดจากคำว่าความรักและความสุขเหมือนที่ผมเคยแบบให้สัมภาษณ์หลายครั้งไปแบบมันคือความรักที่มันเกิดขึ้นจากที่ผมทำงานที่ผมรัก ความทำให้แบบทุกๆคนมีความสุขทุกคนก็มอบความรักให้ผมแล้วผมก็รู้สึกว่าก็ได้รับความสุขกลับมาแล้วก็ได้ความรักในที่มอบให้กับทุกคนอีกมันเป็นอะไรที่มันแบบโหหาที่สุดไม่ได้จริงๆอ่ะ
ถือเป็นของขวัญสุดพิเศษในการ
ครับ ผมรู้สึกว่าผมมีเงินเป็นพันล้านผมว่าผมก็ไม่สามารถที่จะมีอะไรแบบนี้มันมันเป็นมันเป็นสิ่งที่ทุกคนบอกว่านี่คือแบบการที่เป็นพรหมลิขิตเนี่ยครับพรหมลิขิตที่แท้จริงคืออะไรแบบเนี้ยผมรู้สึกอย่างนั้นครับ
ครั้งนี้
เตรียมอะไรจะพูดกับเขาไหมคะ
ก็อยากจะขอบคุณทุกคนครับวันนี้เรียนจบแล้วครับ <laughs> เรียนจบแล้วนะครับหลายๆคนถามตลอดว่าจะรับปริญญาหรือเปล่าจะรับปริญญาเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับวันนี้จบแล้วครับก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับผมที่อยู่ข้างๆกันมาเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันหลายๆคนแบบว่ากลัวจะนอนดึกอะไรเงี้ยนอนดึกเองหรือว่าแบบทำงานดึกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนเป็นคอยเป็นส่งความเป็นห่วงตลอดผมก็ได้อ่านตลอดก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผมก็วันนี้เรียนจบแล้วนะครับผมก็เอ่อจริงๆปริญญานี้ไม่ใช่ของผมคนเดียวหรอกผมอยากจะแบบปริญญาเนี้ยเป็นความสำเร็จที่ของพวกเราครอบครัวชาว MingEr ทุกคนครับ
อย่างวันนี้เห็นเขามีขบวนสิงโตมี backdrop เงินสดอะไรมา
ใช่ครับเห็นเห็นอยู่ครับว่าเนี่ยมีขบวนสิงโตมีเชิดสิงโตมีอะไรรอดูเลยนะครับชอบมากนะครับรู้สึกว่าแบบ
เออคือยังไงคือแบบทำไมเราถึงชอบเราชอบหรือยังไง
อาจจะเป็นเพราะบ้านผมจีนก็ได้ครับ
อ๋อ
<laughs> เราเป็นคนจีนเราเป็นคนจีน
นึกว่ามันมีที่มาอะไรหรือเปล่า
อาจจะไม่ผมน่าจะไม่มีที่มาอะไรนะครับแต่ว่าที่บ้านผมอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนจีนอยู่กับศาลเจ้ามาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยจริงๆจริงแบบการเชิดสิงโตเป็นการแบบว่าอวยพรด้วยแหละ
อ่า อ่า
อวยพรให้แบบมั่งมีสีสุขมีความสุขเป็นการเริ่มต้นใหม่อะไรเงี้ยสิงโตก็เป็นสัญลักษณ์อยู่แล้วมีมังกรมีอะไรที่เป็นสัญลักษณ์ของแบบความสุขอยู่แล้วของแบบความเฮงๆปังๆอะไรเงี้ยครับ
อืม
ใช่
โอเคเนาะค่ะ
ได้ขอบคุณครับ